ตัวนี้สี่ร้อยโล
อ่าสี่ร้อยโล
แกบดำสามร้อยโล
แกบดำสามร้อยโลเป็นเจ็ดร้อย
ครับมูลสัตว์สองร้อยโล
อ่าเป็นเก้าร้อย
ครับลำละเอียดหกสิบกิโล
อ่า ลำละเอียดหกสิบโล
ครับ
อ่า
แล้วก็พอดอหนึ่งพอดอสาม
อ่า
พอดอหนึ่งหนึ่งซองพอดอสามห้าซองต่อพันโล
อ๋อฮะ
ต่อพันโล
ต้องเอาผสมน้ำก่อนแล้วมาใส่
ครับต้องเคล้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะราดด้วยหัวเชื้อ
อ๋อ
ก็เป็นอันจบขั้นตอน
อ๋อครับ แค่นั้นเอง
ก็หมักไว้ประมาณยี่สิบเอ็ดวัน
ไอ้ตอนที่มันเคล้าๆกันอยู่เนี่ยผมเห็นว่ามันมีความร้อนขึ้นมาด้วยเนี่ยนะฮะ
ร้อนครับร้อนฮะครับร้อน
ร้อนเลยนะฮะ อ๋อเป็นลักษณะของการหมักปุ๋ยอินทรีย์โดยทั่วไปเลย
ครับ ครับครับ
มันจะร้อนนะฮะ
เนี่ยร้อน very hot
โอ้ very hot เลย
เนี่ย
<laughs> มาผมชอบจริงๆเลยลุงผมเนี่ย
ร้อน ครับ
นะฮะบางคนเขาบอกว่าร้อนเนี่ยถึงขนาดว่าลวกไข่แทบสุกเลยนะ
ร้อนใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้
ถ้าร้อนยังใช้ไม่ได้
ครับอย่างน้อยเราต้องกลับกอง
ต้องกลับกองก่อน
กลับกองฮะ
อ๋อฮะ
กลับให้เย็นเอาล่างขึ้นบนเอาบนขึ้นล่าง
คือ ไอ้กลับกองอย่างเงี้ยอาลุงมานั่งนั่งนั่งลงมาฮะ
ครับครับกลับกอง
ไอ้กลับกองอย่างนี้เนี่ยเขาต้องกลับบ่อยไหมฮะกี่วันครั้งหนึ่ง
ต้องอย่างน้อยอาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้ง
ครับ
นะฮะให้มันหายร้อน
ให้มันหายร้อนเขาเรียก
เขาเรียกว่า ferment หรือว่าหมักได้ที่เลย
คลายความร้อนให้เขาหน่อย ถ้าหากว่าเราไม่กลับแล้วจุลินทรีย์มันจะตายเหมือนกัน
อ๋อฮะ พอคลุกเคล้าเรียกว่าแกลบขาวแกลบดำลำละเอียดแล้วก็มูลสัตว์แล้วเนี่ยนะฮะเราทำไงต่อฮะ
ครับ ก็หมักไว้ในร่ม
ฮะเห็นว่าต้องเอาเอาสารพอดออะไรมาใส่ด้วยใช่ไหม
ครับ เอา เอาหัวเชื้อกากน้ำตาลหัวเชื้อพอดอหนึ่งพอดอสาม
อ่า อ่า ครับ
หนึ่งพันโลใช้พอดอสามห้าซอง
อ่า
พอดอหนึ่งหนึ่งซอง
ครับ
ครับผสมน้ำและกากน้ำตาลราดไปบนเนี้ยบนกองปุ๋ยเนี่ย
ราดเพื่อที่จะให้มี
ครับ ครับราดให้มีความชื้นเพราะจุลินทรีย์พวกนี้
จุลินทรีย์ อ๋อฮะ
จะกินกากน้ำตาล
อ๋อฮะ
แล้วจะเดินทำหน้าที่ย่อย
ย่อยพวกเนี้ย
ครับ
ให้มันละเอียด
ให้มันดดีขึ้นอ่ะ
อืมฮะ เอาละครับตอนนี้เราก็นำส่วนผสมต่างๆที่คุณลุงแกบอกมีทั้งพอดอหนึ่งพอดอสามผสมลงไปในน้ำกันเลยนะครับพอผสมเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็นำกากน้ำตาลเนี่ยมาใส่ อันไหนไหนลองเอามามาราดดูสิฮะเห็นว่าผสมกันไว้แล้วนะฮะ
อ้าวครับครับ ครับ
ก็เป็นกากน้ำตาลใช่ไหม
ครับกากน้ำตาลพร้อมหัวเชื้อ
แล้วก็หัวเชื้อ
ครับ
ก็คือขุดไปหลุมตรงนี้ก่อนเทลงไปกันไม่ให้น้ำมันไหลออก
ครับ ครับเทหมดเลยป้า
อ่า
อ่า
อ่าฮะ
ไม่พอเอามาอีกน้ำเปล่ากระแจ๋ง
อ่า อ่า <laughs> เออ ปริมาณที่ใส่เนี่ยมันจะต้องมีปริมาณเท่าไหร่ฮะสมมุติว่าตันหนึ่งเนี่ย
ครับถ้าหากตันหนึ่งพันโลจะต้องใช้น้ำสองร้อยลิตรเท่ากับ
อืม ทั้งสองร้อยลิตรเลย
น้ำสองร้อยลิตร
อ๋อฮะ
กากน้ำตาลยี่สิบโล
อ่า
น้ำเติมเต็มแล้วพอดอหนึ่งหนึ่งซองพอดอสามห้าซอง
อ๋อ อันนี้ว่าทำเป็นพอสังเขปให้ดูกัน
ครับ ครับครับครับตอนนี้ครับ
ว่าส่วนผสมมันมีประมาณนี้ แล้วก็คลุกเคล้ากัน
ครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน
คลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยตอนช่วงนี้มันก็จะเรียกว่ามันพอมันหมักนี่มันก็มีความร้อนอย่างที่ว่านี่นะ
มีมีครับมีฮะ
แล้วก็ต้องกลับกอง
ไว้ ครับอาทิตย์ละสองครั้ง
อาทิตย์ละสองครั้ง
ถ้าหากเราไม่กลับ
อ่า
เราต้องไอ มากเป็นตันเราต้องใช้ท่อ พี วี ซี เจาะรู
เจาะรู
เสือกเข้าไปใต้
<laughs> เอ่อเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเพื่อที่จะทำมีการระบายความร้อนออกมา
ครับ ครับ ครับให้เขาระบายได้
อ๋อฮะ ถ้าไม่กลับกองนะก็คือเทคนิคก็คือใช้ท่อ
ครับ
พี วี ซีใหญ่ๆยัดเข้าไปเพื่อที่จะทำให้มีการระบายความร้อนออกมา
ครับ ครับ ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเราขี้เกียจ
อ่า อ่า
หากระสอบปุ๋ยห้าสิบกิโลมา
อ่า
ตักใส่กระสอบปุ๋ยครึ่งกระสอบครึ่งกระสอบ
อ่า ครับ
วันนี้เอาทางก้นลงพรุ่งนี้เอาทางบนลง
อืม อ๋อหมายถึงว่าเราเราไม่ต้องทำกองนี้แล้วก็มากลับกอง
กลับไปกลับมา ครับ ครับ
เรายัดลงไปในถุงปุ๋ย
ครับ
อ่าถุงปุ๋ยห้าสิบกิโลนี่นะถุงมาตรฐานเขาเนี่ย
ครับ อ่า
แล้วก็วางปั๊บลงไป
ครับ
พอเวลาเราจะกลับกองแทนที่เราจะเอามาพลั่วมากลับแล้วก็พลิกกลับถุงปุ๋ยเลย
อ่า พลิกกลับครับ
มาสุด่ยอดจริง
อา ตัวนี้ง่ายง่าย
วิธีนี้ หมักไว้นานไหมครับถึงจะได้ผลเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
เดือนหนึ่งนี่มันจะออกมาเป็นเป็นเนื้อแบบคล้ายๆเนื้อดินเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็น
เดือนหนึ่งจะเป็นลักษณะนี้ฮะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดู
นะฮะ ตัวอย่างตัวอย่างหน่อยนะฮะ
ครับ
อ่า ปึ๊บออกมานี่นะฮะ
นี่ฮะ
อ่าประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
มันก็จะร่วน
เนี่ย
แบบ
ครับ
เป็นผง
นี่ละ
ย่อยเลย
ครับ หอมนะ
หอม
หอม อ้าวปุ๋ยอินทรีย์พอเป็นแล้วจะหอม
นี่อันนี้ก็คือว่าเดือนหนึ่งที่หมักไว้แล้วจะมีสภาพอย่างนี้
ครับ
มันยุ่ยละเอียดเลยนะ
อ่ามันเริ่ม
อ๋อฮะ
เริ่มย่อยสลายแล้ว
แล้วมีกลิ่นหอมด้วย
มีกลิ่นหอมเราได้กลิ่นแล้ว happy เลย
<laughs> แหมผมชอบจังเลย
อ่า
<laughs> เออเขาบอกว่าอะไรนะสูตรของปราชญ์ชาวบ้านสูตรของเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าดินหอมนะดินเป็น
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ถ้าดินเหม็นนี่ดินตาย
ดินตาย
อ่าปุ๋ยอินทรีย์ก็เหมือนกัน
ครับ ครับ
ต้องหมักให้มันหอมเลยว่างั้น
พอดูวิธีการทำปุ๋ยหมักเสร็จแล้วคุณลุงก็พาผมไปเดินดูปุ๋ยที่บรรจุใส่ถุงพร้อมนำออกไปขายและกองปุ๋ยที่ผสมเสร็จแล้วรอหมักให้ได้ที่ก่อนบรรจุใส่ถุงครับ
เห็นไหม
อ่าหอมกลิ่นดินเลย
ครับ ครับ
นี่นะฮะ
นี่ตัวนี้เย็นเชียบ
เออ เออ ถุงละร้อย
ครับ ถุงละหนึ่งร้อยบาท
อ่า ถุงร้อยสามสิบโล
อ่าสามสิบกิโลหนึ่งร้อยบาท
อ่า สามโลสิบบาทโลละสามบาท
ตัน ตันหนึ่งสามพันห้า
โอ้นะถูก
พันโลสามพันห้าร้อยบาท
แหม่ถูกดีจังเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่าครับ
โอ้โหนี่อะไรครับเนี่ยปุ๋ยอินทรีย์น้ำ
ครับ
หมักอะไรเนี่ยผมเห็นมากลงมะกรูด็
ก ไอเปลือกผลไม้อะไรที่มันไม่ใช้แล้วอ่ะ
อ่าวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร
นำมา ครับ ครับ
นะฮะเป็นจะเป็นพวกผักเป็นผลไม้ได้หมดเลย
ครับ นำมาให้เกิดประโยชน์
อืม
เพราะว่าไม่ได้เสีย
อ่า โอ้โหสุดยอดเลย
ครับ
นี่ถังนี่กี่ลิตรเนี่ยถังพัน
นี่สี่พัน
สี่พันลิตรนะ
อ่าพันห้าครับพันห้า
อ๋อพันห้า เหรอ มันต้องมันต้องหมักนานๆนะถึงจะได้ผลดีอ๋อ
เนี่ย นี่อ้อย หอมอ่ะ
หอม
อ้อยหอม
อืม
เห็นไหมอ้าว นี่อ้อย
โอ้โหขนาดเศษผักผลไม้ที่ทิ้งแล้วยังสามารถนำมาหมักเป็นปุ๋ยได้อีกที่นี่ต้องมีสารพัดปุ๋ยจริงๆนะครับ มาคุณลุงนี่แจ๋วจริงๆนะครับ นะแล้วนี่เอาไปใช้อย่างนี้เลยหรือว่าต้องไปปั้นมงปั้นเม็ดอะไรก่อนหรือเปล่าครับเนี่ย
ครับ ถ้าหากเราไม่มีเครื่องปั้นเม็ด
อ่า
นำไปใช้อย่างนี้เลย
ได้เลย
ครับกว้างวาหนึ่งสองเม็ด
ฮะ ครับ
ยาวไปยี่สิบวาใช้สามร้อยโล
กว้าง
ใส่ไปบนหลังร่อง
หลังร่องเนี่ยนะหมายถึงว่าจะปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยนะ
ครับกว้างสองเมตร ครับ
กว้างสองเมตร
กว้างสองเมตรยาวไปยี่สิบวาก็เท่ากับสี่สิบเมตร
ยาวยี่สิบ ยาวสี่สิบเมตร
เอาปุ๋ยแห้งผงเนี่ยโรยแล้วก็ไถกบ
ฮะ อ๋อฮะ
ไถกบ
ก็เรียกว่าแปดสิบตารางเมตรนะใช่ไหมฮะประมาณนั้นแล้วก็ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะฮะ
ครับ อ่า สามร้อยโล
สามร้อยโล
ครับไม่ได้มาก
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลย
ป้าเบาเลย
เบาแรงเลย
เบาเลย
นะฮะ
ครับ
แล้วพืชพันธุ์ก็งามดีด้วย
ครับไม่ลองไม่รู้ต้องลองถึงจะรู้
อ่านี่นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยนี่นะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
ครับ
ต้องเรียกว่าเอาไปใช้เลยนะสูตรนี้เนี่ยเรียกว่าไม่มีปิดบังสูตร
ของ ไม่มีปิดบังครับสูตรนี้
เออ
ของกรมพัฒนาที่ดินเขาส่วนหนึ่งผม
ครับ
เดิมก็ทำตามเขา
อ่า
แต่เรามาประยุกต์ของเราใหม่
นี่นี่
แต่ก็ไม่ได้ทิ้งของเขา
ไม่ได้ทิ้งของเขา
เขาเป็นพี่
อ่า
เราก็เราเป็นน้องเราก็ต้องดูของของอ่าครับ
อ่า เขาเรียกว่าต่อยอดกันอ่า คุณลุงแกแอบบอกผมมาว่าถ้าใครอยากจะเรียนก็สามารถมาหาคุณลุงได้เลยนะครับคุณลุงเต็มใจสอนให้ฟรีๆนะครับ <laughs> มาอย่างนี้ผมขอมาเป็นคนแรกเลยดีกว่า ปั้นเม็ด
อ่าเครื่องปั้นเม็ดตัวนี้
อ่าแพงไหมเนี่ย
ก็ประมาณ สี่ห้าหมื่นน่ากลัว
อ๋อฮะ
ผมก็จำราคาไม่ได้
ครับ
ผู้ว่าปรีชาบุตรศรีเอามาให้กับกลุ่ม
อืม อ๋อ
ผู้ว่าปทุมธานี
อ๋อฮะ
เอามาให้กับกลุ่ม
ครับนะฮะ
ครับแล้วก็มานี่นี่ปั้นเม็ด
อ่า
นี่ปั้นเม็ด
อ่า อ๋อนี่ปั้นเม็ด
ครับนี่ปั้นเม็ด
ปั้นเรียบร้อยแล้วเป็นเม็ดเป็นอะไรต่าง
อ่าครับ ครับแล้วเราก็มีข้าวปลอดสารทำจากปุ๋ยอินทรีย์เรา
ๆอ่า นี่
ครับ
นะฮะผลิตภัณฑ์เลย
ครับทำจากปุ๋ยอินทรีย์ของเรา
นะเดี๋ยว ไหนเปิดยังไงได้
เปิดได้ฮะเปิดได้
อ่า
ครับ ทำจากปุ๋ยแท้ๆ
นี่มันจะ ขายขายโลเท่าไหร่เนี่ย
ปทุมธานีหนึ่งอ่าสี่สิบบาทครับโลงสี่สิบบาท
นี่ สี่สิบบาทเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเราหมายความว่าเรามาแปรรูปมันซะก่อนเนี่ย
ครับ
มันจะแพงกว่าไอ้ที่เราขายขายเป็นเบื้องต้นนะฮะ
แพงครับ ครับ
เออมามาแปรรูปซะก่อนผมว่าวิสาหกิจชุมชนทั่วๆไปเนี่ยควรต้องทำมันอย่างยิ่งเลย
นี่ล่ะต้องต้องคิดแล้วว่า
ใช่ไหม
ละนาก็เหลือน้อยลง
อ๋อ อ๋อใช่ไหม
นาบ้านเราเนี่ย
เรื่องอะไรจะไปขายแต่ข้าวเปลือก
เหลือน้อยลงเราต้องหาวิธีแก้
เออ ฮะ
คือทำของเราให้อยู่ในชุมชนเราเนี่ย
อ่า
อย่าปล่อยออกไป
แล้วนี่ นี่อะไรครับเนี่ย
น้ำส้มฟันไม้ครับได้จากการเผาถ่าน
อ๋อ อ๋อ
น้ำส้มฟันไม้
จากการเผาถ่านแล้วนี่คือ
น้ำยาล้างจานอเนกประสงค์
ทำกันเองทั้งหมดเลย
ทำกันเองครับทำจากมะกรูดทำจากมะกรูด
นี่จากมะกรูด
ครับ
แพงไหมเนี่ยขวดเท่าไหร่
อ่ากลิ่นเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูกลิ่นที่ว่ามันจะ happy ไหม
โอ้ย
อ้าว
นี่นะฮะนี่นะฮะ
อ่า
ของเรียกว่าที่เขาขายเนี่ยนะฮะ
ครับ
กลิ่นยังสู้นี่ไม่ได้เลยแล้วแถมแพงกว่านี้ด้วยอันนี้ราคาถูกด้วยขวดเท่าไหร่เองเนี่ย
ยี่สิบบาท
ขวดละยี่สิบบาทนะแถมยังราคาถูกมากๆเลยทีเดียว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานดีๆนะครับในโครงการพระราชดำริของที่นี่เนี่ยนะครับนะฮะเป็นที่เห็นอยู่นี่นะฮะเป็นผลไม้รูปลักษณ์ภายนอกเป็นผลไม้แต่ตอนนี้เป็นถ่านแล้วเขาเรียกถ่านผลไม้หรือว่าสารพัดชนิดเลยเนี่ยนะฮะสามารถที่จะเอามาเผาเป็นถ่านได้นะครับนี่นะฮะดูนะฮะทุเรียนมะพร้าวนะครับ ดอกบัวเนี่ยนะฮะมาเป็นถ่านได้หมดเลยผลไม้ทุกอย่างนะสามารถที่จะมาทำเป็นถ่านได้หมดเลยเนี่ยนะครับนี่ฮะสวยงามมากเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งในโครงการของชุมชนที่นี่ครับ ว้าคนที่นี่เขาทั้งขยันขันแข็งและก็เก่งกันจริงๆเลยนะครับทั้งปุ๋ยเม็ดปุ๋ยน้ำน้ำยาล้างจานทำกันหมดเลยนะครับ และที่เห็นกองโตอยู่ข้างหน้าผมนี่เนี่ยครับก็คือผักตบชวาครับเพื่อจะนำเอาไปทำเป็นปุ๋ยนะครับถึงว่านะสิครับที่นี่ไม่มีขยะไม่มีใบไม้ใบหญ้ามันล้นอยู่ตามพื้นเลยนะครับทำไมเนี่ยล่ะครับก็พี่แกเก็บมาทำเป็นปุ๋ยหมดเลยนะสิครับ แม่สุดยอดจริงๆไม่มาเห็นกับตาก็จะไม่รู้นะครับชุมชนประชาธิปไตยแห่งนี้ของเราเนี่ยนะครับมีของดีๆแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการทำมาหากินของผู้คนพลเมืองกันด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาท่านไปไหว้พระกันบ้างนะครับวัดเจดีย์หอยรอคอยเราอยู่ครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าหมู่บ้านนี้กำลังมีปัญหาจริงป่ะครับ
ไม่มีปัญหาเพราะเรามีเคล็ดลับพิชิตปัญหาชุมชนท้องถิ่นหนึ่งใช้ตา มองปัญหา
สองใช้สมองคิดหาทางแก้ปัญหา
แยกขยะก่อนดีกว่า
เออดี
สามใช้มือลงมือทำขาย
ทำปุ๋ยอินทรีย์
ทำแก๊สชีวภาพ
ทำผลิตภัณฑ์รีไซเคิล
สี่ร่วมกันต่อยอด งอกเงยเพื่อชุมชน
ห้าใช้ปากพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับชุมชนอื่น
ชุมชนเข้มแข็งด้วยเคล็ดลับพิชิตปัญหาชุมชนท้องถิ่นร่วมสร้างชุมชนท้องถิ่นน่าอยู่โทร
พ่อวันนี้หนูสนุกมากเลยครูไม่อยู่
เอาครูไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เอาวันนี้ก็ไม่มีการบ้าน
ตะแก้ว มามามาเร็ว เออ รวมวงหน่อยสังสรรค์หน่อยนานแล้ว เอาสองไม้พี่
น่ารัก
เมื่อไหร่จะเลิก
เลิกเหล้าเลิกแล้ว เลิกเลย
ชายคนนี้ กับเด็กคนนี้
แม่อยู่ไหน แม่
คุณเห็นใจใครมากกว่ากัน
แม่ แม่อยู่ไหน
ถ้าคุณยังคิดไม่ออก ดูนี่ หรือแค่คุณคิด จะไม่ดื่ม
วันที่ สาม ของการเลิกบุหรี่ อาการขาดนิโคตินกำลังกำเริบ
ยังเชื่อไหมว่าเขาจะเลิกบุหรี่ได้
เฮ้ยพี่หยุดถ่ายได้ไหมเนี่ย
เชื่อค่ะ
หนูว่าพ่อเลิกได้
ผมกำลังพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมสถานที่สำคัญของอบตบ่อเงินกันครับ
ชุมชนประชาธิปไตยของตำบลบ่อเงินอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนั้นมีสถานที่เรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่เรียกว่าเป็นวัดด้วยเนี่ยนะครับให้ผู้คนมาเยี่ยมเยียนเนี่ยเป็นที่รู้จักกันแทบว่าจะคนทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นั่นก็คือนี่ครับเจดีย์หอยวัดเจดีย์หอยแต่เจดีย์ที่เห็นอยู่นี้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์เขาบอกว่าจะมีเจดีย์ที่ทำจากหอยที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยกำลังก่อสร้างอยู่ภายในวัดมีอะไรหลายอย่างที่น่าจะเข้าไปเยี่ยมชมมากมายเลยผมจะพาท่านไปชมกันครับเชิญครับ มาตอนนี้เนี่ยนะครับ <laughs> เรามีไกด์เพิ่มมาอีกคนหนึ่งกันแล้วนะครับสำหรับรายการของเราคือท่านรองนายกอบตท่านพิสิทธิ์ปรีชานุกูลนะครับ เอ๊ะท่านครับวัดเจดีย์หอยนี่มีความเป็นมาไงครับ
คือเริ่มแรกเนี่ยหลวงพ่อท่านมาสร้างเป็นสำนักสงฆ์
ฮะ
แล้วเมื่อมาสร้างแล้วเนี่ยก็มีการขุดดินขึ้นไปทำโคกทำเป็นอารามวัด
อืม บ่อที่เราเห็นอยู่เนี่ยป่ะฮะ
ครับ
อ๋อฮะ
พอตอนนี้ว่าแมคโครพอขุดได้ไปประมาณสักสี่ห้าเมตรเนี่ยก็จะไปเจอ หอยนางรม
อ่า
มารวมกันอยู่เป็นจำนวนมาก
ทั้งๆที่หอยนางรมเนี่ยปกติมันต้องอยู่ในทะเล
ใช่ครับ
แต่ว่ามาเจอที่นี่
ใช่ครับ
ซึ่งอยู่บนบกห่างทะเลมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
ฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีนักธรณีวิทยาเขามาสำรวจ
ครับ
เขาประเมินอายุว่าเกิดมาประมาณห้าล้านปี
ไอ้เปลือกหอยนางรมที่ว่าเนี่ยนะ
ครับมารวมกันอยู่เนี่ย
มันเยอะไหมตอนเอาขึ้นมาเนี่ย
เยอะมากครับ
ฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังขุดขึ้นมาไม่หมดเพราะมันลึกจัด
ในบ่อเนี่ยนะฮะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เอาขึ้นมาข้างบนนี่ก็ถือว่าเยอะ
ครับลง เยอะมากครับ
อ๋อฮะ
หลายสิบตัน คิดเป็นน้ำหนัก
เอามากองเป็นภูเขาลอกาอย่างที่เราเห็นข้างนอกเนี่ยนะฮะ
เป็นร้อยมากกว่า ครับ ครับ
อ๋อปีขุดเนี่ยเป็นปีประมาณปีไหนฮะ
ประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับ
ครับ ตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าคนยังแทบไม่รู้จักที่นี่เลย
ใช่ครับสมัยนั้นรถยังเข้าไม่ถึงครับ
ฮะ
มาทางเรืออย่างเดียวครับ
มาทางเรืออย่างเดียวเลยตอนหลังก็มีการบูรณะมีการทำเส้นทางเข้ามา
ครับ ใช่ครับ
และกลายเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดปทุม
ใช่ครับ
อ่าของลาดหลุมแก้ว
ครับ
แล้วก็ของอบตบ่อเงินด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
ถือว่าถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่ไม่มีที่ใดเหมือน
ไม่มีที่ใดเหมือนเลย
ครับ
ส่วนใหญ่คนมาที่นี่นอกจากมาดูอ่าเรียกว่าเจดีย์หอยหรือว่ามาดู ซากของหอยนางรมอายุหลายล้านปีแล้วเนี่ยนะเขามาทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็มา หาที่พึ่งทางใจนะครับไม่ว่าจะเป็นมาสะเดาะเคราะห์
อ่า อ่า
เสริมดวงชะตาเพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ ฮะ
ครับ
แล้วก็มีให้ให้อาหาร
ครับก็มี
เต่าปลาอะไรพวกนี้
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
ถือว่าเป็นการทำทานให้กับสรรพสิ่ง
อ๋อฮะ ก็เรียกว่าคนที่อยากจะมาดูของที่เป็นของแปลกที่ไม่เคยเห็นก็คือเจดีย์หอยนี่นะ
ครับ
แล้วก็มาทำบุญด้วยก็มาทำด้วย
ครับ
มาทำทานด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เลี้ยงเต่าเลี้ยงปลาอะไรก็มาได้ด้วย
ใช่ครับถือว่าได้ทั้งบุญทั้งทานครับ
อ่า ได้ทั้งบุญทั้งทานเลย
ครับ
แม่เนี่ยนะฮะเอาละครับนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันครับ
ครับ
มา นี่ ตู้หยอดอาหารปลาอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
ใส่เหรียญลงไปปั๊บ โอ้โหเนี่ยสุดยอดเลย นี่ โอ้โหอ่า
ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากไม่ไฮเทคไฮเทค นี่ โอ้โห พอดีสิบบาทถังหนึ่ง
ครับ
นะฮะแล้วก็เอาไปให้ปลา
ครับ
อ่านี่อันนี้แบบ automatic
ครับ
มีแบบที่แบบคนนั่งขายมีไหม
มีครับ
มีเหมือนกัน
ครับ
อ่า
คุณผู้ชมตามผมมาให้อาหารปลากันเลยครับเจ้าปลานี่ต้องรอผมอยู่แน่ๆเลยนะครับ
บ่อนี้ก็คือบ่อที่ว่าขุดแล้วไปเจอเอาซากหอยเนี่ยนะฮะเปลือกหอยเข้าไป
ใช่ครับ ครับ
สุดท้ายก็พอขุดเป็นบ่อแล้วก็มาเลี้ยงปลาเลี้ยงเต่าอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ ผู้คนก็มานอกจากว่ามาดูของแปลกแล้ว
ครับ
ก็มาไหว้พระทำบุญแล้วก็มาทำทาน
ครับ ใช่ครับ
ให้อาหารปลากันอีก
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะฮะโอ้ดีจังนะครับ
มาที่เดียวได้ไหลต่อ
มาที่เดียวได้หลายต่อเลยนะฮะ
โอ้โหปลาที่นี่ตัวใหญ่จะไปไหนล่ะครับเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวกินกันเข้าไปเจ้าปลาน้อยอุ้ยลืมไปตัวขนาดนี้ต้องเรียกว่าปลาน้อยไม่ได้ซะแล้วล่ะครับ
นี่นี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาสวายครับ
ปลาสวายนะ
แล้วมีปลาบึกด้วยครับ
มีปลาบึกด้วย
ครับ
มันเป็นตระกูลใกล้เคียงกันนะ
ใช่ครับ
สวายเทโพปลาบึกอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
โอ้
มีหลายปลาพวกปลานิล
เขาเรียกปลาหนังนะฮะปลาพวกนี้นะฮะปลานิลก็มีฮะ
อ่า อ่า มีครับอันนี้เป็นจะเป็นปลาเบญจพรรณปลาดุกก็มี
อ่าฮะ อ๋อฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาก็โดนน้ำท่วมไปก็ ปลาก็ยังอยู่อีกเยอะฮะ
ฮะ ปลาแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ครับมียังมีเต่าครับ
อ่า
คือเราให้ทานในด้านสัตว์น้ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปให้ทานในด้านสัตว์บก
อ่า อ่าคือเต่านี่เองอ้าวถ้างั้นพาไปเลยอยู่ตรงไหนฮะ
อ่า ใช่ครับ อยู่ด้านด้านหลังครับ
อ่าครับผมไป
ครับทีนี้นอกจากเราไปทำทานให้กับสัตว์น้ำแล้วเนี่ยทีนี้เราก็จะมาทำทานให้กับสัตว์บกอ่าโดยการซื้อ
อ่า อ่าสัตว์น้ำเนี่ยกินขนมปังกินอาหารเม็ด
ครับ ใช่ครับ
สัตว์บกคือเต่าเนี่ยกินอะไร
กินผักครับแตง
กินผัก
ไม่ว่าจะแตงกวาหรือกล้วยเนี่ยครับ
อ๋อเนี่ยนะเป็นกล้วยเป็นแตงกวาเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
อ่านี่เขาเขาขายกันจานเท่าไหร่ครับเนี่ย อ๋อใส่ตู้เลยนะตามศรัทธานะครับนะอ้าวนี่นะฮะ
แล้วแต่บริจาค
อ่า
เขามีไม้จิ้มให้ครับ
อ๋อมีไม้จิ้มให้ด้วย
อ่า
อ๋อ อ๋อนี่คือเรียกว่าเลยป้อนเลยใช่ไหม
อ่า
เอาป้อนเลยเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อผมคิดว่าเทลงไปเหมือนกับให้อาหาร ให้อาหารปลาไม่ใช่นะฮะต้องจิ้มแล้วก็ป้อนนะฮะ
ครับ
นี่ อ้าวกินซะ โอ้นี่นี่ ป้อนอาหารเต่ากับมือเลยนะครับเนี่ย
อืม
นะ เออเต่านี่ต้องป้อนกับมือนะฮะ แต่โยนให้กินแบบแบบปลาเนี่ยไม่สนุก อร่อยไหมล่ะเจ้าเต่าทั้งแตงกวาทั้งกล้วยเนี่ยหวานปากอะไรล่ะสิเนี่ยอือหืออ้าวอิ่มกันหรือยังเดินหนีแบบนี้แสดงว่าอิ่มกันแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่านี่จากนี้ไปทำทานแล้วแล้วไปดูอะไรต่อ
เดี๋ยวเราจะไปดูซากหอยนางรมครับ
ที่เรียกว่าเจดีย์หอยเนี่ยนะ
ครับเป็น
ไปดูกันเนี่ยนะครับอ่ะงั้นไปกันเนี่ยครับ
อ่า
ที่เห็นนี่คือเปลือกหอยนางรมแต่ไม่ได้เป็นหอยนางรมยุคนี้
ใช่ครับ ครับยุคเมื่อ
โอ้นี่เป็น
ไม่ต่ำกว่าห้าล้านปีก่อน
ไม่ต่ำกว่าห้าล้านปี
ครับ
นะครับโอ้โหแล้วยังไงครับเนี่ยเขาตอนนี้ จะเอาไปทำเป็นเจดีย์ใช่ไหม
ครับหลวงพ่อท่านจะไปสร้างเป็นเจดีย์ที่สร้างด้วยเปลือกหอยนางรมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อ๋อ ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ยังไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อนเลย
ใช่ครับ
ที่ผ่านมาก็คือยังไม่ได้ทำเป็นเจดีย์เป็นเรื่องราว
ใช่ครับ
เอ่อก็คือเอาแค่เปลือกหอยขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ครับครับ
แล้วก็จะมาทำนี่มันเป็นสภาพของเป็นหินแล้วนะ
ครับอันนี้
ใช่ไหมฮะสองชาติฮะ
หินหินปูนจะเกิดหินปูนมาเกาะ
นี่มันเกิดหินปูนขึ้นมาเกาะ
ครับ
กับตัวเปลือกหอยเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ๋อฮะ แล้วก็นี่ก็เห็นว่าล้างทำความสะอาดกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีโครงการเหมือนกับว่าให้ผู้ที่มาทำบุญสาธุชนทั้งหลายเนี่ยมาจารึกชื่อใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ไปทำเป็นเจดีย์
ใช่ครับ
อ๋อ นะฮะ แล้วก็โอ้โหแต่ต้องวางแผนที่ดีๆนะ
อ๋อใช่ครับ
ในการที่จะทำให้มันเป็นชั้นเป็นชั้นกันขึ้นไป
อ่า อ่า
แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงมันก่อร่างสร้างตัวเป็นเจดีย์กันขึ้นมาเสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตามมาดูอีก
ยินดีครับ
เออ นะฮะอ๋อ อ้าวอ้าวโอ้โหเนี่ยนะฮะเยอะแยะมากมายพอจะประเมินได้ไหมครับว่าที่ขุดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีสักกี่ชิ้นหรือว่ามีน้ำหนักสักกี่ตันฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นร้อยตันนะ
เป็นร้อยตันเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อฮะ โอ้โหเพราะว่ามันมันมันไม่ใช่แค่เปลือกหอยธรรมดาแต่มันมีสภาพของการเป็นหินแล้วเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ้าวอ้าวนะครับ
โอ้โหอะไรมันจะเยอะจะใหญ่ขนาดนี้ล่ะครับคุณผู้ชม
ที่เห็นกองเป็นภูเขาโลกาอยู่นี่ยังไม่ได้ถือว่าเป็นเจดีย์ใช่ไหมฮะ
ยังครับ
เป็นการรวบรวมเปลือกหอยแล้วก็ที่มันเป็นหินเนี่ยขึ้นมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วค่อยจะมาทำเจดีย์
ใช่ครับ
ที่ว่าจะเป็นเจดีย์ใหญ่ที่สุดในโลกของเจดีย์หอยเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อฮะ
อันนี้เป็นเป็นที่กองสต็อกเก็บไว้ก่อน
กองสต็อกเก็บไว้ก่อนเห็นมีการล้างทำความสะอาด
อ่า ครับ
เพราะอะไรฮะ
ที่ผ่านมาเกิดน้ำท่วมฮะน้ำท่วมใหญ่
โอ้โหปีห้าสี่น้ำท่วม
ใช่ครับ
ก็เลยต้องเอาขึ้นมาล้าง
ครับ
พระสงฆ์องค์เจ้าต่างๆก็ต้องมาช่วยกัน ฆราวาสต่างๆประชาชนก็มาช่วยกัน
ใช่ครับ
มาล้างทำความสะอาด
ครับ
โอ
ก่อนก่อนที่จะนำไป
้ ฮะ
ทำเป็นเจดีย์
เห็นกองเป็นชั้นๆอย่างนี้เนี่ยยังไม่เป็นเจดีย์นะ
ยังครับ
จะต้องเรียบเรียงใหม่
ใช่ครับ
กองใหม่วางใหม่เป็นเจดีย์ขึ้นไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกท่านรองนายกอบอตบ่อเงินก็พาผมเข้ามาภายในพระอุโบสถซึ่งพระอุโบสถที่ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์ดี มาวัดทั้งทีนี่ผมต้องมากราบไหว้พระขอพรกันหน่อยละครับ
อันนี้ก็เป็นที่จำหน่ายวัตถุมงคล
นี่ อ๋อครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้ามาที่นี่เนี่ยวัตถุมงคลจะเป็นเป็นอะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งประเภทเหรียญนะครับหลวงพ่อท่านก็สร้างวัตถุมงคลหลายหลายอย่างเป็นแหวนเป็นกำไลเป็นสร้อย
อ๋อ ครับ อ๋อฮะ
ครับ
ครับ
แล้วแต่ความศรัทธา
ก็เรียกว่า สร้างไปพร้อมๆกันเลยโบสถ์ก็สร้างเจดีย์หอยก็สร้าง
ครับ ครับ
วัตถุมงคลให้กับผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใส
ครับ
ก็มีไปพร้อมๆกันนะฮะพระประธานสวยมากนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อฮะครับ
หลวงพ่อชามา
อันนี้เรียกว่าพระรุ่นอะไรครับเนี่ยฮะ
กำไรเรียกทรัพย์หลวงพ่อ
กำไรเรียกทรัพย์
หลวงพ่อชามา
นี่ฮะกำไรเรียกทรัพย์นะฮะโอ้โหนี่นะฮะ แน่นอนเลยครับ
อันนี้เจดีย์จ้ะอันนี้มหาเจดีย์เศรษฐีจ้ะ
นี่อันนี้มหาเจดีย์เศรษฐี
ครับ
นะข้างในเนี่ยทำเป็นรูปเจดีย์นะฮะ มหาเจดีย์เศรษฐีนะฮะ เออ
ดูสิครับขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยังสวยได้ขนาดนี้ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกนะครับที่อุตส่าห์พามาวัดเจดีย์หอยมาไหว้พระแล้วก็มาทำบุญทำทานมาดูสิ่งที่เรียกว่าจะสร้างเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ
ครับ
จะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ในอนาคตแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ในเวลานี้ขอขอบคุณท่านมากนะครับนะโอกาสหน้าจะแวะมาเยี่ยมเยียนเนี่ยนะครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับคำว่าชุมชนประชาธิปไตยนั้นหมายความว่าผู้คนหลากหลายอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับนะฮะในแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับคราวหน้าเราจะพาไปที่ไหนนั้นท่านผู้ชมต้องติดตามชมกันให้ได้นะครับไม่แน่อาจจะเป็นชุมชนของท่านก็ได้เนี่ยนะครับมาร่วมกันทำให้ชุมชนของท่านเป็นชุมชนประชาธิปไตยเพราะประชาธิปไตยอยู่รอบตัวเรานี่เองครับวันนี้ล่ำลากันไปก่อนสวัสดีครับ
คุณผู้ชมทางบ้านสามารถส่งจดหมายบอกเล่าเรื่องราวความเป็นประชาธิปไตยของชุมชนของท่านหรือแสดงความคิดเห็นติชมรายการมาได้ที่รายการชุมชนประชาธิปไตยสถานีโทรทัศน์รัฐสภาผ่านดาวเทียมถนนอู่ทองในเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ โดยจะได้รับถุงผ้ารายการชุมชนประชาธิปไตยสวยๆแบบนี้ไปเลยครับ